ครับสวัสดีครับเป็นประจำทุกวันนะครับ เวลาประมาณโดยประมาณ 11 โมงเช้านะครับที่มาพบกับเราบริษัทหลักทรัพย์ AIRA จำกัดมหาชน นะครับแล้วเราจะนะครับที่จะมาทำการวิเคราะห์ภาพรวมสดๆนะครับหุ้น รายตัวแบบเรียลไทม์ นะครับเพื่อ ตอบคำถามนักลงทุนนะครับซึ่งท่านนักลงทุนทุกท่านสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับที่ Facebook แฟนเพจของ AIRA เรานะครับ ก็จะทำการตอบคำถามให้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมตลาด นะครับตลาดเองก็มีลักษณะ Selective Sell เป็นบางตัวนะครับวันนี้ หวยที่ออกก็คือ MTC นะครับเมื่อวันก่อนก็การกุลนะครับ การกุล เดี๋ยวค่อยมาพูดหุ้นรายตัวกันนะครับเรามาดู ภาพรวมตลาดนิดนึงนะครับตลาดก็คงยังคง ยืนไซด์เวย์นะครับแต่อย่านิ่งนอนใจถ้าเกิดหุ้นของเราเนี่ยมีแรงขายออกมานะครับ ปัจจัยบวกที่มีอยู่ตอนนี้ก็คือ ค่าเงินบาท นะครับ ที่แข็งค่าแบบแรงมากนะครับอันนี้ก็ทำให้ นักลงทุนต่างชาติฝรั่งเริ่มกลับมาซื้ออีกครั้งหนึ่ง นะครับก็แนวโน้ม ตรงนี้เป็นบวกต่อตลาดนะครับต่อตลาด แต่ว่า เรามาดูหุ้นรายตัวกันนิดนึง นะครับ วันนี้ประกาศงบมานะครับ IRPC ออกมา ไม่ได้ดีอย่างที่คาดนะครับ ร่วงเลยนะครับร่วงแรงพร้อมวอลลุ่มเลยนะครับ ก็คงหลุด4 บาทได้รอบนี้นะครับสำหรับ IRPC ส่วน Volume Alert ประกาศงบแล้วตีกลับก็เป็น OR นะครับวันนี้ Volume มาเลยนะครับน่าจะ rebound น่าซื้อนะครับเพราะลงมาลึกมากนะครับแล้วก็ น่าตีกลับไปแนวต้านอยู่ประมาณ 28.50 28.75 ประมาณนั้นนะครับ นอกนั้นเรามาดู แต่ละตัวนะครับ MTC ลงแรงแล้วเป็นยังไงไหม โอเคยังไม่หลุดแนวรับนะครับ ยังไม่หลุดแนวรับ แนวรับก็อยู่ข้างล่างนะครับ 1,057 55นะครับ ก็สลับกันไป เรามาดูคำถามกันดีกว่านะครับ บ้านปู คือประเด็นก็คือ น่าสนใจนะครับน่าสวยได้ละมันเริ่มมีแรง cover short กลับ นะครับนี่คือราคาถ่านหินนะครับหลังจากที่ ขึ้นไป high 270 ลงก็ลงมาตรงนี้แต่ว่ายืนไม่มี new low มาเป็นเวลา5วันแล้วนะครับ ถือว่ายืนได้แล้วนะครับแล้วก็เราใช้ราคาเฉลี่ยนะครับ ก็คงราคาถ่านหินยังคงเฉลี่ยอยู่158เหรียญ นะครับซึ่งก็ยังดีอยู่เดี๋ยววันนี้นะครับบ้านปูจะประกาศผลประกอบการ นะครับซึ่งไตรมาส 3น่าจะโต100 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะนั้น ก็ทยอยซื้อได้นะครับ โอเค คุณแสงชัย GPSC ลงคงลงได้อีกเรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่า เจอต้นทุนถ่านหินมันเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็หาหนักเลยนะครับ แนวรับถัดไปก็อยู่ประมาณ67 บาทนะครับสำหรับ GPSC คุณธนิตา KTB กับ SCB KTB ยังไม่มีวอลุ่ม ต้องมีวอลุ่มทะลุ 11.90 บาทได้ถึงจะดูดีถึงจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับแต่ตรงนี้ยังเป็นไซด์เวย์ส่วนไทยพาณิชย์ขาขึ้นแน่นอน ขาขึ้นสุดๆยานแม่นะครับ ก็ ตอนนี้มันชนแนวต้านอยู่นะครับ135 137นะครับถ้าเบรกได้ก็วิ่งยาวเลยนะครับ ปูนใหญ่ ตบไปตบมาตรงนี้นะครับหลายวันแล้วนะครับ ไซด์เวย์อยู่ตรงนี้นะครับ ระหว่าง390ถึง399หรือ นะครับ จะมีสัญญาณซื้อกันต่อเมื่อทะลุ402นะครับตรงนี้ก็ทยอยซื้อสะสมได้นะครับงบออกมา ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ราคาเองก็รับรู้ข่าวนี้ไปพอสมควรแล้ว แต่ปีหน้างบดีนะครับผลประกอบการน่าจะดีขึ้น คุณอานบุ๊ก VR อ๋อ เจอดาบปักวิญญาณไปเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้แท่งแดงอีกนะครับก็น่าขายนะครับ เพราะแนวรับอยู่ข้างล่างนู่นนะ70 ตังค์ CCP ไม่มีอะไรนะครับไซด์เวย์ไม่มีวอลลุ่มด้วยนะครับ คุณนรินทร์ เน็ก หนึ่งพอยต์โอ้โหวันนี้ เอา break high ด้วยนะ คงไม่ต้องมองแนวรับแล้วมั้งครับ มีสัญญาณซื้อนะครับ follow buy ได้เลยนะครับ target 11.50 บาท ดูได้เยอะนะ มาหมดพร้อม volume เลยนะครับ volume alert เลย IRPC ตอบให้แล้วนะครับ ประกาศงบออกมา ไม่ดีดังคาดนะครับฝาก วันนี้คำถามน้อยนะครับ คุณน้อยไม่ถามอะไรเหรอIRPC ขายหนักมากนะครับ แนะนำให้ short against port ก่อนนะครับ ขายแล้วไปซื้อข้างล่างคืน ไอ้ตัวนี้เวลาลงแล้วลงได้ใจเลยนะครับ นอกนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรตลาด ช่วงนี้เล่นยากนะครับ ประกาศงบมา โดนขายกัน ช่วงนี้เล่นยากนะครับ โอเค ไม่มีคำถามแล้วนะครับ ถ้างั้นเราเจอกันอีกทีวันศุกร์นะกัน วันนี้มันไม่ นะครับผม โอเคถ้านั้นแค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ